สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยสำหรับพอดแคสต์รายการ Global Lab นะครับ โดยมีผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai XSpring เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ โดยเราก็จะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือช่วงระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคม 2023 นะครับ ดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้ง2กระดานนะครับ โดยดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยบวกขึ้นมา 2.42% ระหว่างสัปดาห์ มาปิดวันศุกร์ที่ระดับ 4,505.42 จุดนะครับ หลังตัวเลขอัตราเงินเฟ้อสหรัฐเดือนมิถุนายนเนี่ยชะลอตัวลงกว่าที่คาดนะครับ แม้ว่ายังไม่บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ แต่ก็เป็นสัญญาณว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด เข้าใกล้ที่จะจุดสิ้นสุดแล้วนะครับ ก็เลยส่งผลให้หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยต่างปรับตัวกันพร้อมหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nvidia Microsoft Amazon Meta แล้วก็ Google นะครับ ส่วนดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปรับขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับ ถึง 5.71% นะครับ มาปิดท้ายสัปดาห์ที่ระดับ 19,413.78 จุดนะครับ นอกจากจะได้ sentiment ที่การวัฏจักรการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยใกล้สิ้นสุดเนี่ยตลาดก็ยังคาดหวังว่าทางการจีนเนี่ยจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เข้มข้นขึ้นนะครับ โดยที่หุ้นที่ปรับตัวขึ้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็นำโดยหุ้นอย่างอาลีบาบา เทนเซ็น เหมยชวนนะครับ นอกจากนี้ก็ยังได้หุ้นกลุ่มการเงินอย่าง AIA HSBC มาช่วยร่วมหนุนด้วยครับก็สืบเนื่องนะครับจากกระแสการเข้ามาของปัญญาประดิษฐ์นะครับหรือว่า AI เนี่ยซึ่งก็ก่อให้เกิดมุมมองเชิงบวกต่อแนวโน้มการทำกำไรของบริษัทในอนาคตนะครับ ก็เลยส่งผลให้ราคาหุ้นของบริษัทที่ดำเนินกลยุทธ์ AI เนี่ยต่างปรับขึ้นอย่างมีนัยยะนับจากต้นปี 2023 นะครับ โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ในดัชนี S&P 500 ของสหรัฐนะครับ อาทิเช่น Microsoft Alphabet หรือว่า Google นะครับ Meta แล้วก็ Nvidia ก็เช่นเดียวกับตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ ก็มีหุ้นที่ได้รับอานิสงส์จากเทรนด์ดังกล่าวนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Baidu นะครับ หรือว่าตัวย่อก็คือ BIDU ที่ตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วก็ 9888 นะครับที่ตลาดหุ้นฮ่องกง ซึ่งราคาหุ้นนี้เนี่ยที่ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยปรับขึ้นมาแล้วจากต้นปีประมาณ 32% นะครับ ส่วนทางกับดัชนีฮั่งเส็งที่ปรับตัวลงเกือบ 2% ในช่วงเดียวกันนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูกันว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมีดีอย่างไร อันที่จริงนะครับ Baidu เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของจีนนะครับ ที่เป็นที่รู้จักในนามของหุ้นกลุ่ม BAT นะครับหรือว่า BAT นะครับ โดย B เนี่ยก็คือ Baidu นะครับ A ก็คือ Alibaba ส่วน T ก็คือ Tencent นะครับ ซึ่งก็เปรียบเทียบได้กับหุ้นกลุ่มฝังนะครับ ก็อย่างของที่อยู่ในสหรัฐนะครับ ก็คือจะมีหุ้น Meta นะครับ Amazon Apple Netflix แล้วก็ Alphabet นะครับ ที่เป็นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีชั้นนำของสหรัฐนะครับ โดย Baidu เนี่ยก็เป็นผู้นำในด้าน AI นะครับ หรือว่า Artificial Intelligence นะครับ แล้วก็มีธุรกิจ Cloud รวมทั้ง Search Engine นะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ใช้บริการรายเดือนเนี่ยกว่า 650 ล้านคนนะครับ แล้วก็คิดเป็นส่วนแบ่งตลาดเนี่ยก็คือ 62% นะครับ ถือว่าสูงสุดในประเทศจีนนะครับ แล้วก็ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่าง Bing ของ Microsoft เนี่ยที่มีส่วนแบ่งตลาด 14% นะครับ นอกจากนี้เนี่ยบริษัทเองก็ยังมีการพัฒนาการให้บริการระบบขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับ ที่ก็เป็นที่ยอมรับในจีน และก็ยังเป็นผู้ให้บริการวิดีโอคอนเทนต์นะครับออนไลน์ในชื่อว่า iQIYI นะครับ ซึ่งในแต่ละธุรกิจเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้อย่างมากนะครับ ทั้งนี้นะครับประเทศจีนเนี่ยถือว่าเป็นผู้นำในการพัฒนาด้าน AI นะครับ โดยข้อมูลในปี 2021 เนี่ยประเทศจีนเนี่ยมีบทวิจัยในด้านนี้เนี่ยถึง 380,000 บทวิจัยนะครับ เป็นรองไม่มากนะครับ เมื่อเทียบกับสหรัฐที่มีประมาณ 150,000 งานวิจัยนะครับ แล้วก็จำนวน AI application นะครับที่มีการจดสิทธิบัตรเนี่ยก็มากเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ นอกจากนี้เนี่ยประเทศจีนก็ยังมีจำนวนบริษัทที่พัฒนาด้าน AI มากที่สุดนะครับ เป็นอันดับที่ 2 รองจากสหรัฐอเมริกา โดย Baidu นั้นนะครับ เป็นบริษัทจีนบริษัทเดียวที่มีการพัฒนา AI ค่อนข้างที่จะครบวงจรนะครับ นับตั้งแต่การออกแบบชิป การมีกรอบการพัฒนา Deep Learning นะครับ รวมทั้งความสามารถในการทำแอปพลิเคชันด้าน AI โดย Baidu เองเนี่ยก็มีจำนวนสิทธิบัตรที่จดทะเบียนด้าน AI มากที่สุดในประเทศจีนนะครับ เกือบ 14,000 รายการนะครับ ณ สิ้นปี 2022 นะครับ มากกว่าของ Tencent แล้วก็หัวเว่ยนะครับ ที่อยู่ในอันดับ 3 แล้วก็อันดับ 2 นะครับ นอกจากนี้เนี่ย Baidu เองก็ยังมี Open Source ด้าน AI ที่มีผู้พัฒนาสามารถดาวน์โหลดมาใช้ฟรีได้นะครับ ชื่อว่า Better Paddle นะครับ ที่มีการดาวน์โหลดมากเป็นที่สุดนะครับ เป็นอันดับที่ 2 ของโลกนะครับ รองจาก PyTorch ของตัว Meta ส่วนการใช้งานด้าน Search Engine นะครับ ทางอินเทอร์เน็ตของประเทศจีนนั้นเนี่ย อย่างตัวเลขกลางปี 2022 เนี่ย ก็มีจำนวนผู้ใช้มากกว่า 800 ล้านคนนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ซึ่งชาวจีนนั้นเนี่ยก็มีการใช้งานด้านนี้เนี่ยเฉลี่ยตกคนละมากกว่า 2 ชั่วโมงครึ่งต่อวันนะครับ ดังนั้นเทคโนโลยีด้าน AI เนี่ยจะมีส่วนสำคัญในการนำข้อมูลที่มันกระจัดกระจายเนี่ยที่มีจำนวนมากมายมหาศาลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยจากการใช้งาน Search Engine เนี่ยก็สามารถนำมาวิเคราะห์ความต้องการความเข้าใจของคนที่ค้นหาข้อมูล เพื่อแนะนำคอนเทนต์ให้กับผู้ใช้ ตามวัตถุประสงค์นะครับ ในขณะที่ผู้ประกอบกิจการเองเนี่ยก็สามารถนำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์มาดูว่าความต้องการของผู้บริโภคเพื่อกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ โดยมูลค่าตลาดแพลตฟอร์ม Search Engine ของประเทศจีนเนี่ยมีมูลค่าตลาดเนี่ยคิดเป็นดอลลาร์ก็คือตกประมาณ 26,000 ล้านเหรียญนะครับในปี 2022 นะครับเพิ่มขึ้นเฉลี่ยนะครับ 18% ต่อปีนับตั้งแต่ปี 2015 นะครับแล้วก็คาดว่าจะเติบโตมากกว่าเท่าตัวเป็นประมาณ 52,000 ล้านเหรียญในปี 2025 ครับเราก็มาดูในเรื่องของด้านธุรกิจการให้บริการคลาวด์นะครับกันบ้างนะครับ ซึ่งก็มีทั้งการให้บริการเก็บข้อมูล แล้วก็การเช่าใช้ซอฟต์แวร์ แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งประเทศจีนเองเนี่ยก็มีตลาดการให้บริการด้านนี้เนี่ยใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของโลกนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยรัฐบาลจีนก็ยังให้การสนับสนุนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้ออำนวยการใช้บริการคลาวด์นะครับ ก็ส่งผลให้ตลาดของธุรกิจนี้เนี่ยมีการขยายตัวสูงถึงมากนะครับ โดยมีมูลค่าตลาดประมาณ 30,000 ล้านเหรียญในปี 2022 นะครับ แล้วก็มีการคาดกันว่ามูลค่าการตลาดของการใช้บริการคลาวด์ของจีนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 3 เท่าตัวเป็นเกือบ 90,000 ล้านเหรียญในปี 2025 นะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็ยัง สามารถที่จะนำฟังก์ชันของ AI เนี่ยมาผนวกกับการให้บริการคลาวด์นะครับ ที่จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกมากนะครับ ส่วนการให้บริการระบบขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับของจีนที่ถือว่าเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตของ Baidu จากนี้นะครับ ทั้งนี้เองเนี่ยบริษัทก็ถือว่าเป็นผู้นำในด้านนี้นะครับ โดยระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของ Baidu เนี่ยก็มีชื่อว่า Apollo นะครับ ก็ได้รับการอนุมัติใบอนุญาตการใช้งานมากที่สุดในประเทศจีนนะครับ รวมทั้งมีการทดสอบที่มีจำนวนระยะทางที่เป็นไมล์เนี่ยมากที่สุดนะครับ แล้วก็มีอัลกอริทึมสำหรับการใช้งานเนี่ยครอบคลุมพื้นที่มากที่สุดในประเทศจีนนะครับ ก็เลยทำให้ Baidu เนี่ยเป็นผู้นำธุรกิจให้บริการแท็กซี่ไร้คนขับนะครับ โดยได้รับใบอนุญาตให้สามารถบริการในกรุงปักกิ่ง ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2023 นะครับ ก็เลยส่งผลให้มีผู้ใช้บริการเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 236%ในช่วงไตรมาส 1 ซึ่งบริษัทก็มีแผนที่จะขยายบริการออกไปทั่วประเทศจากนี้ ส่วนธุรกิจออนไลน์ entertainment ของ Baidu นะครับ ก็อยู่ในภายใต้ชื่อ iQIYI นะครับ ซึ่งก็คล้ายกับ Netflix นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอันดับหนึ่งในจีนนะครับ โดยเฉพาะหนังซีรีส์จีนก็เป็นที่นิยมกันในหมู่วัยรุ่นนะครับ ในปี 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผู้เข้าชมเฉลี่ย 530 ล้านคนนะครับ แม้ว่ามีผู้สมัครเป็นสมาชิกแบบเสียเงินยังไม่ได้สูงนะครับ ก็คือประมาณ 129 ล้านคนเนี่ยในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ย แต่ก็ยังอยู่ในช่วงของการเติบโตนะครับ โดยมีการเพิ่มขึ้นถึง 24% year on year นะครับ ทั้งนี้เนี่ย iQIYI เองเนี่ยก็เป็นบริษัทจดทะเบียนที่ซื้อขายในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ มีชื่อย่อว่า IQ นะครับ ปัจจุบันก็มีมูลค่าตลาดประมาณ 4.8 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ นอกจากที่ Baidu เนี่ยดำเนินกลยุทธ์ AI ผ่านการให้บริการด้าน Search Engine แล้วก็มีเรื่องของการบริการ Feed Content แล้วก็การให้บริการการตลาดออนไลน์เนี่ยในด้านของ Generative AI ที่มี Microsoft ให้บริการอย่าง ChatGPT เนี่ยตัว Baidu เองเนี่ยก็มีการพัฒนา Generative AI ของตัวเองที่ชื่อว่า ErnieBot นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเปิดให้ใช้งานได้ฟรีนะครับแต่ก็ยังจำกัดผู้ใช้ที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมแล้วก็ได้รับการอนุญาตเท่านั้นนะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยทางการจีนยังไม่อนุมัติให้เปิดใช้นะครับแล้วก็บริษัทก็จะมีแผนนำมาผนวกกับธุรกิจค้นหาซึ่งคาดว่าจะเป็นปัจจัยบวกหนุนรายได้โฆษณาในระยะยาวได้ คราวนี้เราก็มาดูผลประกอบการของ Baidu กันบ้างนะครับจากข้อมูลงบการเงินระหว่างปี 2019 ถึง 2022 เนี่ยที่เศรษฐกิจจีนเนี่ยประสบกับ ความยากลำบากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการระบาดโควิด -19 รวมทั้งวิกฤตการณ์ภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยปรากฏว่ารายได้ของ Baidu ก็ยังเพิ่มขึ้นนะครับจากที่ทำได้ 100,000 ล้านหยวนในปี 2019 เนี่ยมาเป็น 120,000 ล้านหยวนในปี 2022 นะครับในขณะที่กำไรบริษัทที่ปรับแล้วเนี่ยก็ทรงตัวที่ระดับประมาณ 12,000 ล้านหยวนนะครับ ส่วนในปี 2023 เนี่ยทาง Bloomberg Consensus ก็คาดการรายได้ของ Baidu เนี่ยจะอยู่ในราวประมาณ 137,000 ล้านหยวนนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้น 11% year on year นะครับในขณะที่คาดการกำไรสุทธิของปีนี้เนี่ยจะกลับมาเพิ่มขึ้นเป็นราว 24,000 ล้านหยวนนะครับซึ่งหากเทียบเป็นตัวเลขกำไรต่อหุ้นก็จะเติบโตได้ถึง 71% เลยทีเดียวนะครับ โดยที่นักวิเคราะห์ใน Bloomberg Consensus เนี่ยก็ให้ราคาเป้าหมายของ Baidu นะครับช่วง 12 เดือนข้างหน้าที่ 176 หยวนต่อหุ้นนะครับโดยมีสัดส่วนนักวิเคราะห์เกือบ 95% ที่แนะนำซื้อนะครับที่เหลือเป็นถือนะครับแต่หากว่านักลงทุนท่านใดเนี่ยไม่ต้องการยุ่งยากไปซื้อหุ้นนี้ที่ตลาดหุ้นฮ่องกงตลาดหลักทรัพย์ไทยก็มี DR ของ Baidu นะครับมีตัวย่อก็คือ BIDU 80 นะครับที่มีอัตราส่วน 1 หุ้น Baidu ต่อ 100 DR นะครับเทียบเป็นเงินไทยปัจจุบันก็ตกหุ้นละประมาณ 6 บาทก็เป็นทางเลือกสำหรับการลงทุนหุ้น AI จีนที่ทำให้เราสามารถเกาะกระแส ไปได้เช่นกันนะครับ ก่อนปิดท้ายรายการนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศก็สามารถลงทุนได้กับ KTX ผ่าน KTX Intertrade แล้วพบกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ